มีใครเคยรู้สึกไหมคะ ว่าตัวเองยังไม่ดีพอ บางครั้งเรารู้สึกผิดที่เหนื่อย บางครั้งเราโทษตัวเองที่ทำได้ไม่เต็มร้อย แล้วเราก็เงียบ แต่วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาฟังสิ่งหนึ่งค่ะ ไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นความกล้า กล้าที่จะยอมรับว่า การไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ เราจะพูดถึงความสวยงามของรอยร้าว และพลังของการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าถามว่ามีใครเคยรู้สึกว่าตัวเองต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบบ้าง ฉันยกมือคนแรกเลยค่ะ การเป็น perfectionist คือคนที่อยากให้ทุกอย่างเป๊ะ มันเหมือนมีเสียงเล็กๆในหัวคอยบอกว่ายังไม่ดีพอ ต้องดีกว่านี้ ต้องไม่มีที่ติ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การแต่งตัว การพูด หรือแม้แต่การโพสต์รูปในโซเชียลมีเดีย แต่ถ้าจะพูดกันตรงๆเลยนะคะ การเป็น perfectionist แบบสุดโต่งเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ทำให้เรามั่นใจขึ้นเลย แต่มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยพอ มันเหมือนเราวิ่งอยู่ในวงกลมที่ไม่มีเส้นชัย เพราะไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน เสียงในหัวใจก็จะบอกว่ามันยังไม่พออยู่ดี สมมุติว่าเราทำโปรเจกต์งานหนึ่ง เราทุ่มแบบสุดตัวเลยนะคะ ตรวจแล้วตรวจอีก แก้จนตาแฉะ แต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์ หรือบางทีเราเตรียมตัวไปนำเสนองาน พูดได้ดีเลยนะคะ แต่กลับมานั่งจมกับประโยคที่เราคิดว่าเราพูดผิดไปนิดนึง แบบนี้มันเหนื่อยมากเลยนะคะ มันทำให้ความมั่นใจของเราค่อยๆถูกกัดกร่อน เพราะเราตั้งมาตรฐานที่สูงเกิน จนบางทีมันก็ดูไม่สมเหตุสมผล เอาละค่ะ ถ้าการเป็น perfectionist มันทำให้เราขาดความมั่นใจ แล้วอะไรล่ะที่จะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นบ้าง คำตอบอาจจะฟังดูง่าย แต่ทรงพลังมากๆค่ะ นั่นก็คือการยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ ลองนึกภาพตามนะคะ การที่เรายอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง มันก็เหมือนการวางกระเป๋าหนักๆ ที่เราแบกไว้มานานลง มันทำให้เราได้หายใจได้เต็มปอด ได้เป็นตัวเองโดยไม่ต้องพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง การยอมรับข้อบกพร่องไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ หรือเราจะไม่พัฒนาตัวเองนะคะ แต่มันแปลว่าเราเลือกที่จะรักตัวเองในแบบที่เราเป็นณตอนนี้ พร้อมๆกับการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ มันเหมือนการบอกตัวเองว่า ฉันอาจจะทำผิด อาจจะไม่เป๊ะทุกครั้ง แต่ฉันก็ยังมีค่า และฉันก็ยังทำสิ่งดีๆได้ และที่สำคัญการยอมรับข้อบกพร่อง มันช่วยสร้างความมั่นใจได้ยังไงรู้ไหมคะ เพราะมันจะทำให้เราเลิกกลัวความล้มเหลว เมื่อเราไม่กลัวที่จะผิดพลาด เราก็กล้าที่จะลอง กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และนั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นจริงๆ ถ้าจะให้พูดถึงสิ่งที่ฉันคิดว่าสวยงามที่สุดในการยอมรับตัวเองนะคะ ฉันคิดว่ามันก็คือคำว่าความพอดีค่ะ ความพอดีมันไม่ใช่การยอมรับอะไรที่ห่วยๆนะคะ แต่มันก็คือการหาจุดสมดุลระหว่างการพยายามทำให้ดี กับการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง ลองนึกถึงรสชาติอาหารที่เราชอบกินสิคะ ถ้าเราใส่เกลือเยอะเกิน มันก็เค็มเกินไป แต่ถ้าใส่น้อยเกิน มันก็อาจจะจืด แต่ถ้าใส่ในปริมาณที่พอดี มันก็จะอร่อยลงตัว ซึ่งชีวิตของเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราพยายามทำให้ทุกอย่างเป๊ะเกินไป มันอาจจะดูตึงเกินไป แต่ถ้าเราปล่อยให้มันพอดี มันก็จะมีความสวยงามในแบบของมัน ฉันเคยอ่านเจอคำพูดหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆ เขาบอกเอาไว้ว่า ความไม่สมบูรณ์แบบคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ ลองคิดดูนะคะ สิ่งที่ทำให้เรารักเพื่อน รักครอบครัว หรือรักใครสักคน มันไม่ใช่เพราะเขาสมบูรณ์แบบทุกอย่างใช่ไหมคะ แต่มันเป็นเพราะความไม่สมบูรณ์แบบเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เขาเป็นเขา เช่น รอยยิ้มที่ไม่เท่ากัน หรือนิสัยขี้ลืมที่น่ารักน่ารัก ถ้าเรารักคนอื่นในความไม่สมบูรณ์แบบของเขาได้ แล้วทำไมเราจะรักตัวเองในแบบเดียวกันไม่ได้ล่ะคะ ถ้าจะให้แชร์จากใจเลยนะคะ ฉันมีโมเมนต์หนึ่งที่คิดว่าไม่มีความสมบูรณ์แบบเลย แต่ตอนนี้ถ้ามองย้อนกลับไปแล้ว กลับรู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลยค่ะ มันเป็นตอนที่ฉันต้องพูดในงานสัมมนาครั้งแรก ตอนนั้นฉันตื่นเต้นมาก เตรียมสไลด์มาอย่างดี ซ้อมพูดหน้ากระจกเป็นสิบสิบรอบ แต่พอถึงวันจริง ฉันกลับลืมคำพูดบางช่วงไป ต้องหยุดไปนิดนึงเพื่อตั้งสติ แล้วก็มีจังหวะที่พูดตะกุกตะกักนิดหน่อยด้วย ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าแย่แล้ว ทุกคนคงคิดว่าเราทำได้ไม่ดีแน่ๆ แต่หลังจากงานจบ กลับมีคนเดินมาบอกว่า พูดดีมากเลยนะ รู้สึกถึงความจริงใจ แล้วก็มีคนมาบอกว่า เห็นคุณหยุดพูดไปนิดนึง แล้วพูดต่อ มันทำให้รู้สึกว่าคุณเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่หุ่นยนต์ ซึ่งคำพูดพวกนั้นมันทำให้ฉันมาฉุกคิดว่า ความไม่สมบูรณ์ของฉันในวันนั้น มันไม่ได้ทำให้ฉันล้มเหลว แต่มันกลับทำให้คนอื่นรู้สึกเชื่อมโยงถึงฉันมากขึ้นด้วยค่ะ โมเมนต์นั้นสอนฉันว่าความไม่สมบูรณ์มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ และบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเปล่งประกายในแบบของเราเอง ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังติดอยู่ในกรอบของการต้องการความสมบูรณ์แบบ ฉันอยากลองชวนคุณทำอะไรเล็กๆสักอย่าง เพื่อที่จะก้าวออกจากกรอบนั้นได้นะคะ มันอาจจะเป็นการทดลองทำอะไรโดยที่ไม่ต้องกังวล ว่าผลลัพธ์จะเป๊ะหรือไม่ เช่น ให้คุณลองเขียนอะไรสักอย่างโดยไม่แก้ดูนะคะ ลองเขียนจดหมายถึงตัวเอง หรือโพสต์อะไรสั้นๆ โดยที่ไม่ต้องแก้คำผิด หรือกังวลว่าถ้อยคำมันจะสวยงามแค่ไหน แค่ปล่อยให้มันเป็นตัวเราค่ะ หรือไม่คุณอาจจะแชร์รูปที่ไม่ได้แต่งเยอะ หรือเรื่องราวที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีพอ จากนั้นลองแชร์ไปในโซเชียลมีเดียดูนะคะ จากนั้นลองสังเกต feedback ดูค่ะ เราจะรู้สึกหลังจากนั้นได้เลยว่า โลกของเรามันไม่ได้พังลงมาเลย เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป๊ะ ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ ให้ลองหยุดแล้วบอกกับตัวเองว่า มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ดีในแบบของมัน จากนั้นให้กำลังใจตัวเองที่พยายามให้เต็มที่นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมเฉลิมฉลองให้กับโมเมนต์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่มีค่าในชีวิตของคุณดู ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เป๊ะ แต่คุณภูมิใจ แล้วอย่าลืมมาแชร์กับเราด้วยนะคะ อาจจะเป็นตอนที่คุณลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันไม่เป็นอย่างที่คุณหวัง แต่คุณก็กล้าที่จะลอง หรือตอนที่คุณหัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเองก็ได้ค่ะ เรื่องพวกนี้มันเป็นความสวยงามในแบบของมันจริงๆนะคะ ก่อนจะจบในตอนนี้ฉันอยากจะบอกทุกคนว่า คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีค่า หรือเพื่อที่จะเปล่งประกาย เพราะความไม่สมบูรณ์แบบของเรานี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราเป็นเรา และมันคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้สวยงามขึ้น ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกกดดันจากความคาดหวังที่สูงเกินไปนะคะ อยากลองให้คุณวางมันลงสักพัก แล้วกอดตัวเองเบาๆ บอกตัวเองว่า ฉันดีพอในแบบของฉัน และนั่นมันก็มากพอแล้ว เพราะคุณสมควรจะได้รับความรักจากตัวเอง ในวันที่เป๊ะ และวันที่ไม่เป๊ะเหมือนกันค่ะ ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่นั่งฟังมาด้วยกันในวันนี้จนจบนะคะ อย่าลืมมาแชร์โมเมนต์ที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่ภูมิใจของคุณกับเราดูนะคะ และพบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ